แล้วถ้าอัดซ้ำกับอันเดิม
ไม่ได้ก็ไปตัดต่อในคอม
เอาได้ได้ได้ สวัสดี ได้ยินเสียงไหมเนี่ย สวัสดี
อยู่น้ำอ่ะ ตามมาตามมา
ตอนนี้นะครับตอนนี้
ไปเอาน้ำ
เราจะเอ่อพาอะไรนะ คนสวยสวยสำคัญ เปิดไฟยังไงครับ นี่ไงอุ้ยเฮีย อันนี้คืออุ้ย ดูหน้า
ตอนนี้เราได้น้ำ
อย่าอย่าอายกล้อง งานนี้ห้ามอายกล้อง
กูจะไปเอาชีสเอ้ยไม่ใช่กูจะไปเอา
มายอ
ซอส
ซอสอะไร
เอาหมดเลย
มันถ่ายอยู่ไหมนี่
ถ่ายอยู่นะครับ ตอนนี้ เอ่อ
ป่านอยากได้เนี่ยกูไม่ได้อยาก
พูดชื่อหน่อย พูดชื่อหน่อย
เต้ยจริน
พูดชื่อหน่อย
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมากปริน
หมากปรินเต้ยจริน
พูดผิดพูดผิด
อ๋อเหรอ
ชื่อณเดชน์คุกิมิยะ
อ๋อ ขอเดินไปไกลๆได้ไหมครับ ขอดูการแต่งตัว ตั้งแต่หัวจดเท้านะครับ อ๋อ เป็นอย่าง
อันนี้ถ้าไม่มั่นจริง ๆ ไม่กล้าแต่งนะเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ไม่ได้เอาไปด้วย
ใช่
นี่เราคนนี้
ใครใครใครเป็นสไตลิสต์
เป็นสไตลิสต์กูนี่แหละเป็นสไตลิสต์
ใครใคร
กู
ใครถามครับ
ดอก
อันนี้คือเป็น
สไตล์
เสียใหญ่
ไม่ได้
อันนี้ครับครับกัน คืออะไรครับ
เฮ้ยเขาต้องออกไปก่อนเขาตัวเล็ก
ทั้งหน้าทั้งหลัง อะไรเล่นแซนด์วิชกันนะครับ อันนี้คือเล่นแซนด์วิชกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครต้องออกก่อนอย่าท
นี่เดี๋ยวกูต้องออกก่อนไหม
ชื่ออะไรครับ
สตางค์ค่ะ
นี่โอ้ยชื่ออะไรครับ
ำชื่อปอน
นี่ เราไปดูข้างนอกกัน
ไม่เอามันใหญ่ไป
กินเยอะ
นี่ช็อต slow
กินเยอะ
ไม่เอาไม่กิน
กินโชว์กินโชว์นี่เอาไม่ทันทันไหมเอาใหม่เอาใหม่ อ้าวแม่
กูรีบเว้ย
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ครับ
แบงค์อะไรครับ
กล้องไอ้นั้นป้าที่มันเป็นกล้องเหลี่ยม
เรียกแบงค์ยาก
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อจริงๆอะสนชื่ออะไร
ชื่อจิโน่ครับผมเป็นเดือนมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
นี่
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
นี่เอ่อตอนนี้ทำทำอะไรอยู่ครับ
ครับก็ตอนนี้กำลังกินเนื้อย่างครับ
เอาละฝากผลงานด้วยครับ
แล้วผลงานนะผมก็จะมีหนังหนังเกย์
นะครับ
ครับผม
ครับ
ชื่อหนังเรื่อง Timeline Next Gen ครับความรักไม่สิ้นสุดภาคสอง
เป็นเกย์หรือเปล่าครับ
ตั้งใจเล่น
ก็ก็หนังเกย์ครับก็ต้องเล่นเป็นเกย์ครับ
อ๋อเล่นเป็นเกย์ แล้ว
ฝากติดตามนะครับเข้าเดือนกรกฎาคมนี้ครับผมผมเป็นหนึ่งในนักแสดงนำในเรื่องครับผม
นี่
เรื่องนี้ตั้งใจเล่นมากครับ เล่นจริงเจ็บจริง
คุณก็เล่นได้วยเหรอครับ
ไม่ได้เล่นครับ
เอาพูดเหมือนคุณเล่นเลยนะครับ
เป็นกำลังใจให้เพื่อนครับ
เอาอะไรครับ
กล้อง GoPro มึงซื้อมากี่บาท
ตอนนั้นซื้อประมาณ
เราจะมาดูคนนี้นะครับ รู้สึกว่าอารมณ์คุยกับแฟน สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแปมแกมันอ้วน
แปมอะไรอ่ะ
แปม
แปมอะไรครับ
แปมอ้วน
แปม โอ้ยเสียงหัวเราะแมนมาก ไหน present ตัวเองหน่อย
โอ้ย มันนึกไม่ออก จริงๆ
เอ้ยเขินอะไร อย่าเอียงอย่าเอียงเอียงไปเอียงมา
เดี๋ยว
ทำอะไรครับทำอะไรอยู่
คุยกับดูด
โอ้ยบอกว่าอะไร
พูดไม่ได้
<laughs> มันมีความลับนะครับ
ครับ
ย้อนกลับมาดูคนนี้นะครับ
คือแบบไม่ไหวจริงๆแบบไม่ไหวเลย
ไปไหนครับไปไหน
เรื่องของกู
สัตว์ คุยเรื่องอะไรกันครับ
เอออยากไปวังเวียงกับเพื่อนๆนะ แต่อยากให้มอสขับรถไป
เว้ย มันขับข้ามประเทศไม่ได้นี่
ได้แต่ว่ารถรถต้องมีอะไรสักอย่างนะ
อืม
รถต้องมีตัวที
คืออะไร
ตัวทีติดหลังรถอ่ะ
ใครเป็นคนออกแบบทรงผมให้
เตือก
อยากไปเที่ยวทะเล
เอาใหม่หัวเราะเอาหน้าเมื่อกี้ไหม
อยากไป
ที่ไป
อยากกินอ่ะสตอ
เลย
อยากไปทะเลเหรอ บางแสนสองยินดีต้อนรับ
บ้านฉัน
น้ำเท่าข้อตีน
อุ้ย
อันไห
นี่คือการแนะนำสถานที่เที่ยวในขอนแก่นเนี่ย
ก่อร้านกูไป
ไม่ได้ยินว่าอะไรไปฟรี
กูไปฟรีไงกูไปถ่ายรูปโปรโมทหนัง
อุ้มหม่อนไส้มันอย่าพูดกับมัน
มันใช่
ทำไม
ไปฟรีไปฟรี
ชี้
อันนี้คืออาหาร
เออ แต่พวกแฟนคลับนี่น่ากลัว
มึงไม่เคยเห็นกล้องเหรอ มึงถ่ายอยู่นั่นแหละ
เอ๊ะมันเป็น
เอาไว้เปรียบเก็บเป็นภาพความทรงจำนี่
แต่พวกแฟนคลับนี่น่ากลัวจริงๆนะมึง อย่างอีแพรว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ทำไมต้องถ่าย
เออ คือมึงจะถ่ายเลยไปถ่าย
ไปไป
อ่าได้ได้ได้ แล้วก็กลับมาในบ้านกันอีกครั้งนะครับ ทำอะไรครับ <laughs> ดูหน้าหน้าดู
กินกินเขากระปน
ป่นอะไร
ปนป่า
เฮ้ยพูดภาษาไทยได้ไหมฟังไม่รู้เรื่อง
ปลาละเอียดละเอียด
อ๋อ <laughs> เขาเรียกเรียกว่าป่น
คลุกใส่ใช่คลุกใส่กันแล้วก็
อ๋อ ปะนันบอก
ใช้โคกใน
อะไร
พอแล้ว กูรู้รู้ภาษาไทยน้อยมึงเข้าใจไหม
ไปไปเรียนที่ไหนมาครับ
ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ด
อ๋อสแตมฟอร์ดนี่อยู่ไหนฮะ
อยู่แถวนี้แหละ
อยู่ไหนฮะ คุณ
ขอแก้ได้ไหม
อ่าได้ได้ได้
ฮอกวอตส์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียน โอ้ย เรียนสาขาอะไรครับเรียนสาขาอะไร
เลิก สาขา ศาสตร์มืด
ฮะ
ศาสตร์มืด
ศาสตร์มืดคืออะไรครับ คือสงกรานต์นี่ศาสตร์ดักดักศาสตร์ตรงที่มืดๆอย่างเงี้ย
ทอเสือ ทอเสือ
อ๋อ
อันนี้มันศาสตร์
อ๋อศาสตร์อ๋อ
ใช่ ทำศาสตร์ในที่มืด
สังเกตหน้ามันนี่จริงจังมาก <laughs> ขอดูขอดูพื้นที่หน้านิดนึงครับ อือหือดูสิ
เหมือนเหมือนสยามสแควร์ไหม
ไหนไหนครับ ไหนเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปครับ ขอดู ขอดูภูเขาหน่อย โชว์ภูเขาหน่อยครับ ดูนะ โอ้โหชัดเจนมากเนี่ย
หิมาลัยใช่ไหมหิมาลัย
สังเกตดีๆครับมีนักท่องเที่ยวปีนเขาอยู่ตรงนี้
ร้ายกาจมากพวกนี้
อันนี้ก็ปีนเหมือนกัน อันนี้เทือกเขาแอล
อ่ะอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้น่า
ด้านข้างๆนี่คืออะไรนะ
อันนี้น่าจะเป็นอะไรวะ
กรอบหน้า
ก็บอกว่าสยามสแควร์
อ๋อสยามสแควร์เป็นจัตุรัสอะไร
เจ้าไหน บ้านเราไหมวะ
ก็จัตุรัสสยามไง
จัตุรัสสยาม
อยากกินเกี๊ยว
มาจากไหนครับ
แต่ว่าไม่ค่อยได้อยู่นะตอนเที่ยง
อ๋อมาจาก อังกฤษ
อ๋อ
แล้ววันจันทร์วันพุธอย่างเงี้ยก็แบบ
อังกฤษนี่อยู่ประเทศอะไรครับ
เรียนทั้งวันอะไม่ได้พักไม่มี
พ่อมึงดูถามพ่อมึงดู
ดูอ๋อนี่มันคือนี่คือบรรยากาศการกินเนื้อนะครับ
ห้าสิบบาท แล้วแล้วก็แล้วแต่อารมณ์อารมณ์คน
น้ำหมดแล้วเหรอ
สนุกไหม
ทำด้วยนะ
พูดอะไรหน่อยครับ
บางทีก็ให้
สนุกไหม
อ๋อสนุกครับ
น้ำเต้าหู้มาฟรีด้วยบางทีก็ไม่ให้แล้วแต่
อร่อยไหม
ดูครับ
น้ำเต้าหู้อร่อย
อือหืออือหืออือหือได้แต่ใด
ไม่ไม่ กับข้าวที่มึงรสอ่ะ
กินอย่างเดียวว่ะกูไม่เคยเปลี่ยนข้าวเลย
มาครับ อันนี้กางเกงใครครับ
อันนี้
แต่เพื่อนแม่งเปลี่ยนเลย
กางเกงเพื่อน
ใส่คู่กับรองเท้านี้ครับ
อันนี้
แฟชั่นนี้กำลังมา
แต่เท่าที่ดูแล้วเฉพาะที่กูกินนะไอ้น้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยดี
อันนี้นะอันนี้แอดด้า เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง แอดด้านั่นแหละถูกแล้ว
แล้วเพื่อนออกไปซื้อของทำไมไม่ไปทำไมไม่บอกทำไมไม่บอกเพื่อน
พูดอะไรครับ
ไม่ไม่รู้ว่ามันจะไม่อิ่ม
ถ่ายรูปได้ไหม
เออฝากฝากบอกเพื่อนได้ไหมซื้ออะไรเข้ามากิน
ถาม แฟนเหรอครับแฟนกันเหรอฮะ
โอ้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 กูขี้เดียจ
โอ้ยโอ้ย
อย่าดูดหูกันค่ะ
โอ้โอ้
อย่าดูดหูกันค่ะ
ใครนี่ใครนี่ใครนี่
อย่าดูดหูกันค่ะ
โอ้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 ดูนะครับดูนะครับ
มาหาใช่ไหม
อุ้ย
มาหาใช่ไหม
สามเศร้า
รักสามเศร้า
คิดยังไงครับมีผู้ชายมารุมล้อมอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย
รู้สึกเซ็กซี่
รู้สึกยังไงมีผู้ชายมารุมล้อม
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
รู้สึกแรด
ทำหน้าปากเหรอ
รู้สึกงานงานค่ะปกติโดนลุมมากกว่านี้
ปากแตก วันนั้นแหมคือคำว่า
ใน เลือกได้ไหมครับ
คำว่าเวทมึงรู้ไหมว่าภาษาอังกฤษมัน
<laughs> คืออะไร
นั่นมันไทย
เลือกได้เลือกได้
อ๋อที่แกโพสใน
อ๋อเหรอ
โอ
เฟซ
เลือก้ได้ค่ะเลือกได้
โอ้นี้โอ้ยถ้าเลือกได้
หน้า อาจารย์ฝรั่งทำหน้าทำหน้าแบบ
อุ๊
รู้เมื่อกี้อะไรครับเกิดอะไรขึ้น
ทำหน้าหลานนะ
ก็ทั่วไปอะค่ะ
ใคร ฮัลโหล
เป็นกิจวัตรประจำวัน
อะไรครับอยากออกกล้องเหรอ
ไม่หรอก
อะไรนะ
นี่
ไอ
ก็ทำอะไรกู
นี่กูโดนแล้วกูจับได้แล้ว
อะไรนะ
จะต่างทุเรศอัปปีซีปึกมาก
สิบ
นี่คือดารานะครับดาราดาราใหญ่
ดาราหนังเกย์
ดาราใหญ่คุณก็ตอกย้ำเขาเหลือเกิน
อย่าอย่าอย่า
อ่ารักเพื่อนไงรักเพื่อน
แบงค์อย่าอย่าอย่าให้
อะไรเพื่อน
คอยดูแบงค์
อย่าอย่าให้กูเห็นมึงเอาเกนะ
ในอนาคตคอยดู
ทำไม
<laughs> ทำไมกูทำไมกูกลัว
อะไร
ไม่ไม่พ้นอะไรแบบนี้หรอก
พูดเหมือนกูจะได้เล่นหนังเกย์นะ
โอ้แน่นอนมึงอ่ะ
ดูหุ่นเขานะครับดู
จริงไหม
ไซส์นี้เดอะฮักยังอายนะ
แล้วยิ่งอันนี้เรื่องขั้นนะนี่
นิ้วจิ้มนิดเดียวเดอะฮักนี่
ไอ้พูดอะไรใส่เล่นกับอันนั้นนะ
แปมแปม
กระเด็นนะครับบอกไว้ก่อน
โทรศัพท์เปอร์ไปซ่อนหน่อย
เฮ้ยจีโน่เป็นดาราหนังรักว่ะแบบหนังรักวัยรุ่นอย่างเงี้ย
ซ่อนไหน
อ่าละ
ซ่อนไว้กับแปมไม่ได้ไม่เอามันมันจะหาจากแปมคนแรก
ใช่
ซ่อนไว้ในกระเป๋าจีโน่ได้ไหม
จีโน่เป็นดาราเหรอ
ซ่อนไว้
นี่แหละกู
ไม่เอาดีกว่า
มึงกูเรียนข้างอีนครใช่ไหม
โอ้ยไปซ่อนไหนดี
นี่ไง
เออเล่าเล่า
ใช่แต่กู
ในรองเท้าในรองเท้า
เล่าเล่า
แล้วโทรติดไง
เอาไม่ถ่ายละ
แล้วทำไมนครไม่มา
นั่นดิทำไมมัน
ชวนมันแล้วมันเคยมาอะไรที่ไหนล่ะ
แต่มันก็มีอิสระแล้วไม่ใช่เหรอ
วันศุกร์ป่านนี้กลับสกลไปแล้วมั้งเนี่ย
มันบอกไม่กลับนี่
ไม่รู้
ถามมันนะ
มาแล้วมาแล้ว
มันบอกว่ามันบอกว่า
มันมาเล่นนั้นไหม
บอกว่ามันไม่กลับนะ
เล่นสงกรานต์
มันก็ชวนมันอ่ะ
พูดอะไร
มัน
บอกเล่าถึงความรู้สึกหนะครับ
เล่นสงกรานต์ด้วยกันเหมือนกัน
ในการวันนี้
มา
บ้านตั้งไม่มีบ้าน
มาเจอกันบ้านตั้งก่อนแล้วค่อยเดินไปแพ
โอ้กินน้ำเซ็กซี่มากนะครับ
จะเล่นบ้านตั้ง
คือไหมคือไหม
กินน้ำเหมือนกิน
บ้านตั้งก่อนแล้วค่อยเดิน
น้ำจาก
ไปเรื่อย
เป็นเด็กหญิงเป็นเด็กหญิง
มันค่อยสนุก
เล่นไพ่กัน
เดิน
อะไร
ในนี้มีใครเป็นหมอ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ อันนี้เป็นเด็กใหม่
สายสิญจน์พอ
ถามแบบ
ไม่ไม่ใช่พระนะกล้องไม่ใช่พระ
กดบันทึกก่อนเร็วเดี๋ยวมันอะไร
ตรงนี้หรอ
ถาม